แต่ว่าวันนี้เราจะเริ่มกันที่อีกหนึ่งเรื่องใกล้ตัว ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวพี่น้องประชาชน พี่น้องเกษตรกรในต่างจังหวัด หลายพื้นที่เจอปัญหานี้นะคะ แล้วก็พยายามที่จะหาทางออก จะหาทางแก้ไขปัญหากันมาต่อเนื่อง ปัญหาเรื่องของช้างป่าที่เข้ามาในพื้นที่ของชาวบ้าน
มาในสวนมาในไร่บางทีก็เข้ามาถึงบ้านนะฮะ
ถูกต้องนะคะก็สร้างความเสียหายไปอย่างครั้งนี้เนี่ยเป็นชาวบ้านในจังหวัดปราจีนบุรี ปรากฏว่าเจอปัญหาช้างป่าไม่ใช่ตัวเดียว ไม่ใช่สองตัว มาเป็นร้อยตัวค่ะ
โอ้โห
100 ตัวแล้วคือเยอะมากคือเหมือนกับว่าพื้นที่ที่เขาเข้ามาเนี่ยเป็นพื้นที่ของเขาเลย แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ของชาวบ้าน เพราะฉะนั้นพืชผลทางการเกษตรเสียหายกว่า100 ตัวนะคะบุกเข้ามาหากินเนี่ยค่ะ
นี่ภาพอย่างนี้เลยนะฮะ
อันนี้คือในพื้นที่การเกษตรนะเป็นไร่อ้อย ไม่ได้อยู่ในป่า ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ป่า อันนี้เป็นไร่อ้อย ดูจากภาพแล้วความเสียหายเกิดขึ้นมากมายแน่นอนนะคะ คือชาวบ้านเขาก็บอกว่าโอ้โหลงทุนลงแรงไป แต่ไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ยังไง มันเป็นปัญหาที่หลายพื้นที่เจอ
คือพี่น้องเกษตรกรก็เข้าใจนะครับว่าช้างเขาไม่รู้หรอกนะครับว่าอันนี้เป็นเขตสวนอันนี้เป็นเขตป่านะเขาก็ออกมาหากินตามปกตินะครับอันนี้เป็นเรื่องที่
ค่ะ
ต้องหาทางออกด้วย
ต้องหาทางออกนะคะ ดูภาพมุมสูงกันก่อน เป็นภาพมุมสูงจากโดรนที่ถ่ายเอาไว้ได้นี่ค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะ นี่ตอนแรกถ้าเราไม่บอกว่าเป็น ไร่อ้อยเนี่ยนะเรายังคิด
เราก็นึกว่าเป็นป่า
เป็นพื้นที่ที่เขาเป็นที่อยู่อาศัยของเขา แต่เนี่ยคือฝูงช้างป่านับร้อยตัวที่กำลังเข้าไปอยู่ในพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านนะคะ อยู่ที่บ้านวังกวางหมู่ 11 ตำบลวัดท่าช้าง อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็ดูจากสภาพความเสียหาย คือเป็นไร่อ้อยอ่ะ คือตัวเขาก็ใหญ่ใช่ไหมคะ เดินเข้าไปยังไงก็ต้องสร้างความเสียหาย ทางชาวบ้านเกษตรกรบอกว่าไปก็ทิ้งร่องรอยความเสียหายเอาไว้นะคะ
นะครับและเมื่อสักครู่นี้นะครับทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11 นะท่านก็บอกนะครับว่าฝูงช้างป่าอ่างฤาไนเนี่ยจะบุกเข้ามาหากินเป็นเวลาหลายเดือนนะครับคือมาหลายเดือนแล้วแม้จะพยายามที่จะผลักดันให้ออกจากพื้นที่ด้วยวิธีการต่างๆนะครับแต่ฝูงช้างป่าก็ยังวนเวียนกลับมาหาของกินอยู่เรื่อยๆจนชาวบ้านเนี่ยตอนนี้ก็เดือดร้อนกันค่อนข้างหนักเลยจึงอยากจะให้ทางส่วนราชการเร่งเข้ามาให้ความช่วยเหลือเพราะเกรงว่าจะได้รับอันตรายจากช้างป่าเข้าสักวันหนึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาก็วิตกกังวลอยู่ครับ
ค่ะ
ก็อยากฝากบอกหน่วยงาน ว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ให้ช่วยดำเนินการในการช่วยเหลือของประชาชนแบบแท้จริงนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ เป็นเกษตรกรที่เขาต้องลงทุนในการ ทำนะครับ เขารู้สึกว่าเมื่อเขาปลูกแล้วเขาทำแล้ว เขาก็ ถูกช้างมาทำลายนะครับ ช้างส่วนมากจะมาจากป่าอ่างฤาไนนะครับพอถูกช้างทำลายแล้วเขาก็ เหมือนว่าชีวิตของเขาไม่มีคนดูแลนะครับ การที่ลงทุนไปนะครับ เผื่อเขาจะลงทุนได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์ก็รู้สึกว่า พ่อแม่พี่น้องประชาชนของเราน่าสงสารนะครับ
ด้านสารวัตรกำนันตำบล วังท่าช้างบอกว่าหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านเนี่ยก็ได้พยายามที่จะผลักดันช้างป่าเนี่ยออกไปแต่ว่าโอ้โหเขามากันเยอะจริงๆนะคะ
อืม
แล้วบางส่วนก็แตกฝูงไม่ยอมกลับพื้นที่หากินเดิมตอนนี้เนี่ยหลงเหลืออยู่ในพื้นที่อีกราวๆ30 ตัวก็ไปซ่อนอยู่ตามป่าอ้อยป่ายูคาลิปตัสก็มีการประกาศแจ้งเตือนชาวบ้านอย่าเข้าไปในจุดที่ช้างป่าอาศัยอยู่
อืม
แล้วก็จะพยายามผลักดันพวกเขาเนี่ยกลับคืนเข้าสู่ป่าค่ะ
ก็รับแจ้งว่าได้เห็นช้าง ป่าประมาณ ร้อยกว่าตัวนะครับ อยู่บริเวณ ในไร่ ยูคานะครับ ก็ แล้วก็พอดีก็เลยลองเอาโดรนมาบินดูนะครับ ก็พบเจอประมาณ100 กว่าตัวจริงๆครับ ระหว่างรอ คนครบนะครับ เพื่อที่จะ ทำการวางแผนแล้วก็ผลักดันให้ว่าวางแผนว่าจะให้เขาไปทางไหน พอครบปุ๊บก็ ทำการผลักดันนะครับ แต่ทีนี้พอครบช้างเขาเหมือนเขารู้อะครับเขาก็แตกฝูงแตกไป หลายๆทิศทางนะครับ
เนี่ยนะคะคือจริงๆอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดที่จังหวัดปราจีนบุรีใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างที่เราคุยกันไม่ใช่แค่ที่นี่มีหลายจังหวัดหลายพื้นที่ที่ก็จะเจอปัญหานี้แล้วก็พยายามจะหาหนทางแก้ไขก็ยังไม่สำเร็จนะคะ
ครับ ประทัดก็แล้วรั้วไฟฟ้าก็แล้วนะครับวิธีการผลักดันด้วยวิธีอื่นๆก็แล้วนะฮะ
แล้วมันก็จะส่งคือมีความสูญเสียเกิดขึ้นทั้งช้างป่า
อืม
ทั้งประชาชนในพื้นที่แล้วเราเข้าใจเลยนะ <laughs> บ้านดิฉัน
ที่ไหนฮะ
แก่งหางแมว
จังหวัด
จันทบุรีก็จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่จะเจอปัญหานี้เป็นประจำเอาง่ายๆบ้านดิฉัน
อ่า ครับ
เนี่ยเป็นสวนเล็กๆนะคะไม่ได้เยอะมีทุเรียนนิดหน่อยมีผลไม้นิดๆเนี่ยนะคะ กล้วยอย่างเงี้ย
อืม
คือจนตอนนี้ที่บ้านใช้วิธีคือเลิกปลูกกล้วย
อืม
เพราะว่าถ้ามีเขาก็จะเข้ามา
เป็นของโปรด
ใช่แต่ว่าไม่ว่ายังไงเขาก็เข้ามาแล้วเวลาที่เขาเข้ามาเนี่ยแค่ตัวเดียวนะที่บ้านที่เวลาเจอเข้ามาตัวเดียวแล้วเข้ามาถึงประชิดหน้าต่างบ้านแล้วเขาจะเข้ามาทางรั้วบ้านวิธีเข้าคือหนึ่งรั้วพัง
อืม อืม อืม
ประตูบ้านพัง
อืม
เนี่ย อันนี้ก็คือความเสี่ยง
เพราะเขาตัวใหญ่นะเขาก็พอเคลื่อนไหวทีความเสียหายเกิดขึ้นเยอะ
ตัวใหญ่นะคะ ใช่แล้วทีนี้ยังไม่นับรวมพืชผลทางการเกษตรคือบางคนที่เขาลงทุนลงแรงเป็นเกษตรกรที่ใช้เงินในการลงทุนไป
อย่างไร่อ้อยนะอย่างป่ายูคาลิปตัสเนี่ยฮะ
แล้วบางทีคือมันเสียหายเยอะจนไม่สามารถเก็บผลผลิตได้ที่สวนบางทีนะทุเรียนทั้งต้น
อืม อืม
ชมพู่ทั้งต้นก็คือไปหมดเลย
อืมนะครับ
มันมูลค่าไม่น้อยนะคะ
นะครับมูลค่าทางเศรษฐกิจแล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือความเสียหายที่อันตรายที่จะเกิดขึ้นจากการเผชิญหน้ากันนะระหว่างคนแล้วก็ช้างป่าด้วยนะฮะ
ใช่ ก็เป็นหนึ่งปัญหาที่คงจะต้องร่วมมือกันหาแนวทางแก้ไขเพราะว่าเขาก็ไม่ผิดเอาจริงๆเพราะเขาก็ไม่รู้นะคะ
เขาไม่รู้ อืม นะครับ